สวัสดีค่ะเด็กๆ และผู้ปกครองทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูบุ้งอีกครั้งนะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆเรียนเรื่องประโยชน์และโทษของฝนไปแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันนะคะว่าประโยชน์และโทษของฝนมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปกันแบบรวดเร็วเลยนะคะ หนึ่ง. ประโยชน์ของฝนทำให้เรามีแหล่งน้ำ น้ำดื่ม น้ำใช้นะคะ สอง. เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์เล็กสัตว์น้อย อย่างเช่น พวกปลา เขียด ปูที่อยู่ตามแหล่งน้ำต่างๆนะคะ และ สาม. ทำให้แผ่นดินชุ่มชื้น ต่อมาเป็นโทษของฝนนะคะ โทษของฝน หนึ่ง. ทำให้เกิดอุบัติเหตุ เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเรามักจะได้ยินว่าเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนใช่ไหมคะ อย่างเช่น รถชนกันอะไรต่างๆนะคะ สอง. ก็คือเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์มีพิษที่จะมาในตอนฤดูฝน และ สาม. ฝนตกหนักๆทำให้เกิดน้ำท่วมใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราระบายน้ำไม่ทันเนี่ย น้ำก็จะขังไว้ แล้วก็ทำให้เกิดน้ำท่วม ส่วนน้ำที่ขังไว้นานๆเนี่ยมันก็จะเน่าและสกปรก ถ้าเราไปเดินย่ำหรือไปถูกมันเข้า ก็จะเป็นแหล่งของเชื้อโรคเหมือนกันใช่ไหมคะ เอาล่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่า วันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแบ่งให้เป็น สาม หมวดใหญ่ ๆ ก็คือ หนึ่ง. หมวดคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับอากาศ สภาพอากาศ สอง. หมวดคำศัพท์เกี่ยวกับการแต่งกายในฤดูฝน และ สาม. หมวดคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสัตว์มีพิษที่มาในฤดูฝน อยากรู้กันไหมคะว่าคำศัพท์แต่ละคำอ่านออกเสียงว่าอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปทีละหมวดกันเลยนะคะ มาเริ่มคำศัพท์หมวดที่ หนึ่ง เกี่ยวกับฤดูฝนเลยนะคะ หมวดแรกก็เกี่ยวกับสภาพอากาศนะคะคำแรกก็คือ rainy season rainy season สะกดอย่างนี้นะคะ R A I N
Y
S E A S O N rainy season rainy season คำแปลก็คือ ฤดูฝนนั่นเอง ต่อไปคำที่สองนะคะคำว่า rainbow rainbow สะกดอย่างนี้นะคะ R A I N B O W rainbow rainbow คำแปลของคำว่า rainbow ก็คือ สายรุ้งนั่นเอง ต่อไปนะคะคำว่า stormy stormy S T O R M Y stormy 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 ก็คือพายุฝนนั่นเองนะคะ ต่อไปคำศัพท์ที่เกี่ยวกับฤดูฝนหมวดที่สองก็คือหมวดเครื่องแต่งกายเกี่ยวกับฤดูฝนนะคะ อันแรกอุปกรณ์ที่ขาดไม่ได้เลยเวลาฝนตกก็คือ umbrella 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 คืออะไรคะ เด็กๆพอจะเดาได้ไหม umbrella ก็คือร่มนั่นเอง เดี๋ยวเรามาสะกดกันนะคะ U M B R E L L A umbrella umbrella ก็คือร่มนั่นเอง ต่อไปคำที่สองคำว่า raincoat raincoat ก็คือเสื้อกันฝนนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาสะกดพร้อมๆกัน R A I N C O A T raincoat raincoat ก็คือเสื้อกันฝนนั่นเอง ต่อไปรองเท้าของเราจะเป็นรองเท้าบูทนั่นเองใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษจะออกเสียงคล้ายๆกันเลย จะออกเสียงว่า boots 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 ก็คือรองเท้าบูทสะกดอย่างนี้นะคะ B O O T S boot boot รองเท้าบูทนะคะ ส่วนหมวดสุดท้ายคือหมวดที่สามเกี่ยวกับสัตว์และสิ่งมีชีวิตที่มีพิษที่จะมาในตอนฤดูฝน ตัวแรกเลยก็คือ ยุงนั่นเอง ยุงภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า mosquito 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 สะกดอย่างนี้นะคะ M O S Q U I T O mosquito mosquito ก็คือยุงนั่นเอง ต่อไป สัตว์ตัวที่สองที่เราพบกันบ่อยๆ เวลาน้ำท่วมก็จะเลื้อยมา นั่นก็คืองู งูภาษาอังกฤษเราเรียกว่า snake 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 สะกดอย่างนี้นะคะ S N A K E snake snake ก็คืองูนั่นเอง ต่อไปตัวที่สามนะคะ ที่มีพิษแล้วสามารถทำให้เราแบบถ้ามันมาต่อยเราจะเจ็บเราจะปวดมากเลยก็คือ scorpion เด็กๆลองทายดูสิคะว่า scorpion คืออะไร scorpion scorpion สะกดอย่างนี้นะคะ S C O R P I O N scorpion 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 ก็คือแมงป่องนั่นเอง เดี๋ยวเรามาทบทวนทีละคำอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมวดแรกก็คือหมวดเกี่ยวกับสภาพอากาศ คำแรก rainy season rainy season ฤดูฝน คำที่สอง rainbow rainbow สายรุ้ง stormy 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 พายุ หมวดที่สองนะคะ หมวดเกี่ยวกับการแต่งกายนะคะ คำแรก umbrella umbrella ร่ม คำที่สอง raincoat raincoat เสื้อกันฝน คำที่สาม boot boot รองเท้าบูท อ่า ต่อไปเป็นหมวดสุดท้ายแล้วนะคะ หมวดเกี่ยวกับสัตว์ที่มีพิษในฤดูฝนที่เราพบกันบ่อยๆ หนึ่ง mosquito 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 ก็คือยุงนะคะ ตัวที่สอง scorpion scorpion แมงป่อง ตัวที่สาม snake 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 งู เด็กๆลองให้ผู้ปกครองเปิดให้ฟังซ้ำอีกรอบหนึ่งแล้วเด็กๆฝึกออกเสียงตามคุณครูนะคะ เด็กๆจะได้จำได้แล้วก็ได้คำศัพท์ภาษาอังกฤษด้วยสำหรับวันนี้จะไม่มีการบ้านนะคะ เป็นการประดิษฐ์ให้เด็กๆประดิษฐ์ ก้อนเมฆแล้วก็มีสายรุ้งลงมาใช่ไหมคะ มีวิธีทำบอกแล้ว มีอุปกรณ์ให้เด็กๆแล้ว ให้เด็กๆลองทำด้วยตัวเอง แล้วให้ผู้ปกครองถ่ายผลงานส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้หมดหน้าที่ของคุณครูแล้ว เดี๋ยวเราพบกันในหน่วยการเรียนรู้หน้านะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอบคุณมากนะคะ ที่เด็กๆตั้งใจเรียน แล้วอย่าลืมออกจากบ้านไปไหน ให้ใส่หน้ากากอนามัย และล้างมือให้สะอาดก่อนที่จะหยิบจับอาหารทานนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย